โอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านสุขสันต์วันแม่ขอทุกคุณแม่ทั้งประเทศ และคุณลูกตลอดจนทุกๆครอบครัวที่รับชมคลิปนี้อยู่พบแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ ดี FC จอนนี่มือปราบทั่วประเทศไทยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะครับหน้าทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับวันนี้บรรยากาศณสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะฮะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุบลนะฮะ เชิญครับยินดีต้อนรับ จับถ่ายให้นะ8 นาทีนะ ครับผม นะครับณตอนนี้นะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับ พรำลงมานะฮะบรรยากาศณทุ่งนาจอนนี่นะครับ เชิญนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับให้เกียรติมาเที่ยวชมทุ่งนาจอนนี่นะครับวันนี้บรรยากาศฝน ตกหยุดใหม่ๆนะฮะขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ มาเดินตามมา เดินถ่ายดูบรรยากาศดูคนบรรยากาศ
หนูไปก่อนนะ
ถ่ายรูปนะ จับนิ่งๆดิจับนิ่งๆใส่มันจะใส่มากไป
เอาไปเดี๋ยวถ่ายรอบเดียวเลย เกียร์ออกมาข้างหน้าหน่อยเกียร์
ครับเชิญครับ นะวันนี้นะครับวันแม่ครับสุขสันต์วันแม่ทั้งประเทศไทยนะครับเชิญครับพามาดูบรรยากาศ
เห็นแต่เนี่ยเก็บ ไปถ่าย
ว่านได้ก็ได้ดอก
น้องถ่ายน้องถ่ายให้
ว่านถ่ายภาพไปเลยครับผม
จับอีกกล้องหนึ่งถ่าย
น้องเซ็นเข้ามาลูกเร็ว
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับ ครับผม
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเที่ยวชมทุ่งนาจอนนี่มือปราบเดี๋ยวถ้าท่านใดจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับผมเชิญตรงนี้เลยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะครับขอคุณแม่ทุกท่านและครอบครัวพบแต่ความสุขนะครับท่านใดจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับจอนนี่มือปราบเชิญตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมยืน เอากล้องพึกดูบรรยากาศเลยถ่ายเดินมันดูบรรยากาศจับนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆเดินเลย เดินดูถ่ายดูคนเยอะๆ ไปเดินไปเลยเพื่อน เดินไปเลย8 นาทีแล้วพอ ถ่ายมุมเยอะๆ นะครับมีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านสุขสันต์วันแม่ขอทุกคุณแม่ทั้งประเทศและคุณลูกตลอดจนทุก สุขสันต์วันแม่ สุขสันต์วันแม่นะครับจากใจผมจอนนี่กองปราบครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเที่ยวชมนะครับที่นี่คือทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีสร้างด้วยอาคารไม้ไผ่ทางโครงการใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับสัมผัสบรรยากาศมุมมองของทุ่งนานะครับแบบบรรยากาศธรรมชาติของทุ่งนาสวรรณานะครับภูมิศาสตร์ภูมิประเทศจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศแบบทุ่งนาสวรรณานะครับ บรรยากาศ วิวทุกมุมมองนะครับถ่ายรูปติดกล้องสวยทุกมุมนะครับ เดินสัตว์กลับมาเลยเดินหันกลับมาเลยทีนี้8 นาทีแล้วกด stop เลย ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ